มันไม่ผัสสะอารมณ์นี้ ไม่เกี่ยวกับผัสสะเพราะผัสสะนี่มันเป็นธาตุสี่ อารมณ์นี่ไม่มีธาตุสี่
ตอนแรกเข้าใจว่าอารมณ์มันต่อมาจากการที่เราไปทำอะไรกับธาตุสี่ ทำให้เราเหมือนฟังเพราะว่าเรา ยึดไอ้กองนั้นอยู่
อ้าวก็ยึดไง มันยึดกองนั้นอยู่ยึดกองรูปที่ปล่อยกองรูปมันก็ไม่ยึดแต่อารมณ์ที่ค้างอยู่ในจิตเนี่ยมันยังมีอยู่ ถ้าไม่เอาพลังงานอันตรงนี้ออกด้วยปัญญา หรือศรัทธา
อารมณ์อันที่เป็นอีกนึงเนี่ยค่ะพอที่ไม่เกี่ยวกับธาตุสี่ค่ะมันคือค้างมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ
แม้มันเกิดขึ้นตอนที่เรายึดธาตุสี่ ตอนที่เรายึดเราความมีความหมายมั่นปั้นมือเต็มที่ เป็นของเรา แล้วก็เวลาสิ่งนั้นมัน พอยึดเป็นของเราเนี่ยมันแค่ยึดของ แต่สิ่งนั้นแปรปรวนเมื่อไหร่ เราจะเกิด ความลึกซึ้งในใจ ที่ เกินกว่าความการยึดอะ
เกินกว่า
เกินกว่าการยึด สิ่งที่เวลา เอางี้สมมติเรายึดธาตุสี่ไอ้รถคันนี้ สมมติเรายึดรถ นะแค่ยึด แต่รถเนี้ยมันลวนเราเหลือเกินเนี่ย
เราก็ หงุดหงิด
หงุดหงิดเนี่ยอารมณ์ เกิดจากตรงเนี้ยตรงที่เราหงุดหงิด หรือไม่รถคันนี้เราใช้งานได้ดีเหลือเกิน เราก็ happy ชอบเป็นพิเศษ
สมมติเราไม่ยึดรถ สมมติตอนนี้เรายึดรถใช่ไหมคะจะทำให้เราพอใจ
โอ้ยมันไอ้ตรงนั้นแค่อันเรื่องเบื้องต้น แต่ชอบเป็นพิเศษเนี่ย มันเหนือความพอใจ
อิน
ตรงนี้แหละ ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ที่ต้องวางอันนี้มันเกิดขึ้นในจิต ความพยาบาทก็เกิดขึ้นในจิต นะพวกนี้คืออารมณ์ทั้งหมด ซึ่งต้องวางด้วยปัญญา หรือศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเท่านั้น เท่านั้นเลย แต่นี้หลวงพ่อก็ ที่ส่วนใหญ่ที่สอนคือวางปฏิฆะ เนี่ยเราใช้ศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า วางด้วยศรัทธา ข้อที่หนึ่ง เขาแสดงมาเขาไม่รู้ตัว เราก็จะเถียง ก็ท่านก็บอกก็เราเผลอตัวเมื่อไหร่เราก็แสดงบ้าๆเหมือนกัน แล้วเราก็อย่ายอมรับ เนี่ยศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า นะมันวางด้วยแบบนี้ ไม่จำเป็นเห็นต้องไปหยิบอะไรมาหักล้างไม่มี มันวางด้วยว่าเข้าใจ เป็นปัญญา อ่ะต่อไป ราคะมั่งนี่ปฏิฆะนะ ราคะวางยังไง มันก็วางว่า ไม่ดำริ เมื่อไม่ดำริเนี่ย เราก็จะอยู่ในที่ซ้ำเดิมคือผัสสะแล้วผัสสะเล่า เข้าใจนะกระทบแล้วกระทบซ้ำๆเนี่ยเราถึงเอ๊ะมันแค่นี้ละหรือ เพราะในชีวิตจริงเนี่ย พอเรากระทบปั๊บถ้าเราไม่เอาสติ เอามรรคแปดมาคุมไว้ มันจะไม่อยู่ตรงที่ซ้ำกระทบครั้งที่หนึ่งพอจะกระทบครั้งที่สองมันไม่ได้ดูมันไปดูตรงนู้น กระทบแล้ว สัญญาต่อไปดำริ แล้วก็สังขาร แล้วก็เวทนาแล้วก็ตัณหา ไปนู่นไปรู้ทีตัณหาแล้ว
แต่อันนี้ที่หลวงพ่อบอกกระทบมันก็คือจากธาตุสี่กระทบถูกปะ
ใช่
คือตอนนี้กำลังเหมือน มันขาดความเข้าใจอีกนิดนึงค่ะพอ มันเหมือนอารมณ์อะมันมาจากธาตุสี่
ก็อันนี้คือ ตัวก็มันมาจากธาตุสี่กระทบแหละใช่
ค่ะทีนี้ถ้า
แต่เวลาธาตุสี่ไปแล้วอารมณ์ไม่ไปอ่ะ มันค้างอยู่
ถึงเราจะดูว่ามันเป็นธรรมดาก็ไม่ไป ใช่ไหมคะ
ถ้าที่เรามองแบบ เป็น ธาตุสี่เป็นธรรมดาก็แค่หยุดไม่กำเริบแต่ยังค้างอยู่ในจิต เพราะธาตุสี่ที่ไป จากเราไปคือตัวที่มากระทบ แต่ธาตุสี่เรา คือ ขันธ์ห้า รับไว้เต็มๆเลย รูปเวทนาสัญญาสังขาร สังขารตัวเราไปแล้ว คือการคิดไม่มีสังขารแล้ว แต่ไอ้ดวงจิตอะมันยังอยู่ มันยึดสัญญา เข้าใจนะ เมื่อดวงจิตมันยังยึดสัญญาอยู่อารมณ์ไม่อยู่ไม่ปล่อย คือกระทบแล้วไปแล้ว ไม่ปล่อย
จำ
<laughs> เข้าใจนะ
เราจะปล่อยสัญญาได้ต้อง ลงด้วย
อวัยทานคือตัว ปฏิฆะ แต่ตัวราคะ ต้องลงด้วย ใช้สติ ใช้มรรค ให้อยู่กับปัจจุบันได้เห็นตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงคือไม่ดำริ นี่การเราจะไม่ดำริได้เราต้องมีมรรคไม่งั้นเรา ฉุดไม่อยู่ เข้าใจไหมเนี่ย
วิธีปล่อยสัญญาก็คือให้อยู่กับปัจจุบัน
อยู่กับปัจจุบันเรียนรู้ไปว่าปัจจุบันที่เกิดขึ้นก่อนจะเป็นสัญญามันแค่กระทบ แล้วถ้าเรา ที่คือเรื่องจริง แล้วถ้าเราสติเราอยู่ตรงที่แค่กระทบแค่นี้ มันก็จะเห็นว่า มันก็ซ้ำซาก มันไม่ลื่น ไม่ลื่นถลายไปตาม ระบบของอุปทานขันธ์ห้า การลื่นถลายของมันที่มันออกแบบดีไซน์ไว้ มันจะเอาสัญญากระทบครั้งที่หนึ่งมันจะจำไว้ กระทบแล้ว สดชื่นอย่างนี้นะ เมื่อแล้วมันไม่พอ มันยังมีดำริ ถ้าไปอีกนิดน่าจะเยี่ยม
พอใจ
มันไปพอใจไง เข้าใจนะไปอีกนิดมันจะเยี่ยมพอพอใจปั๊บสังขารจริงด้วยไปเลยมาผีกระโลงช่วยกันเสร็จเลย memory แค่สัญญาแต่ผีกระโลงทำงานต่อ ไปอีกนิดจะดี ไอ้สังขารบอกจริงๆเพราะไอ้สังขารเนี่ยอนาคตเลย ไม่เชื่อลองดูสิ เข้าใจนะ พอไอ้สังขารทำงานได้ สำเร็จ เวทนา ลากต่อเลยทั้งที่ สิ่งนั้นเราถามว่าอร่อยไหมตอบอร่อยเลยยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้เอาเข้าปากด้วย <laughs> เราเข้าใจไหมนะ น่าจะเห็นว่า ยังไม่ได้กินเลยถามว่าไอ้กุ้งเผาอร่อยไหม ยังไม่ได้กินเลยมันอยู่คำข้างนอกนู้น ถึงเวทนาเนี่ยมันตอบอร่อยแล้ว แล้วมันยังตอบอีกอยากกินอีก ตัณหา <laughs> ไปนู่นเลย ตัวจริงมันอยู่แค่เนี้ยตัวปลอมมันนี่ ไปนะ วิ่งอย่างเงี้ย นั้นถ้าเราไม่ไวมันเนี่ยนนหลบข้างนึง <laughs> ถ้าเราไม่ไวเนี่ย แล้วเสร็จมัน วิ่งงี้ชุบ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  ของจริงเนี่ยอยู่แค่ การแค่กระทบแค่นี้เอง นะ แค่ผัสสะเอง ของจริง ฟุ้งไปถึงนี่ <laughs> เห็นยังเนี่ย ฟุ้งไปถึงนี่ นั้นพระพุทธเจ้าบอกให้อยู่กับปัจจุบัน พอไม่ดำริ อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็ งับอีกที รสชาติเดิม มันลบความฟุ้งไปหมดเลย เพราะไอ้ตรงที่ยกตัวอย่างของกินเนี่ย เราสามารถเห็นมันได้เองทุกคน เพียงแต่ช้าๆหน่อยเองเคี้ยวคำที่สองอย่าเพิ่งไป ฝันในอนาคตเอาคำที่สองมัน อะไรที่กระทบเราจริงๆมันก็แค่ฟันลงไปเคี้ยวอาหาร คำที่สองจริงๆถ้าเราอยู่อย่างนี้เราจะกินอาหารไม่ได้มาก เพราะมันจะกินอาหารคือกินอาหาร แต่ถ้าอยู่เคี้ยวคำนี้ไปนึกถึงตรงนี้เขาเรียกว่าเคี้ยวอาหารบวกความฝัน ไปข้างหน้า ความเพ้อฝัน มันเลยอร่อย อร่อยความเพ้อฝัน <laughs> เข้าใจนะ ทีนี้พอเราอยู่กับปัจจุบัน เราก็เลยจับโกหกมันได้ พอจับโกหกได้ ไม่รู้อย่างพวกเราก็เห็นนะคนโกหกเราจะเชื่อมันทำไม นี่เราโกหกเราเองเราก็จับมันได้เราก็ไม่เชื่อมันแล้ว แค่นี้แหละ มันก็จะสามารถวางไอ้ตัวไอ้วาง ราคะได้ ทีนี้ถ้าเราปล่อยให้ชีวิตอยู่หลวมๆไปดูสิ่งโกหกบ้างดูอะไรบ้างลื่นลม ก็เอาแต่ให้เรารู้ว่า เฮ้ยเรากำลังอยู่กับกิจการโกหกนะ แล้วเหมือนอย่างไอ้พวกตัวตลกทั้งหลายก็เป็นโกหกกระล่อนนะแต่เราก็ยังอยากฟัง ก็เราก็ปล่อยใจลื่นถลายไปนั่นเป็นเรื่องอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะของจริงอยู่ตรงเนี้ยไปพูดตรงนู้น ก็เฮฮากันไป ก็เราจะเอาโจ๊กไม่เอาความก็อย่างนั้น เข้าใจนะ จะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ละเอามาเป็นสาระไม่ได้ ทีนี้ถามต่อไปเอ้า แล้วทำไมชีวิตจริงๆถ้าอยู่กับลื่นลมแล้วมันสนุก ก็มันไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร ไม่อยู่แต่เรื่อง อะไรก็เรียกว่าโกหกพกลม ไม่ได้จับอะไรมันก็เลยไม่เครียด ก็พระพุทธเจ้าบอกมีวิธีดีกว่านั้นที่อยู่ที่ไม่เครียดไม่ต้องไปฟังเรื่องโกหกให้อยู่กับเมตตาอยู่กับทาน ก็จะลื่นลมอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานไอ้ตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหมไม่ถูกหลอกด้วยไอ้นั้นอยู่กับสิ่งโกหกเดี๋ยวก็ จิตเผลอไปก็โดนหลอกแล้ว อันนี้อยู่กับทานไม่มีการเผลอ อยู่การแบ่งปัน อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานเห็นไหม ที่ การช่วยเหลือหรือการแบ่งปันทำให้เขาพ้นภัย แล้วเราก็รอดตายแล้ว มันชื่นอกชื่นใจอ่ะ ก็จะได้อย่างนั้น ซึ่งเป็นของจริง นี่แหละพระพุทธเจ้าให้เรามาอบรมอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ไม่เครียดเหมือนกันกับที่ไปอยู่กับสิ่งตลก ตลกโกหกทั้งหลาย เข้าใจนะ แม่ชีมีอะไรไหม <laughs> ว่าเรามีอะไรไหม
ก็ มี เรื่องน้องหมาเมื่อวานนิดนึงค่ะแป๊บสอนเมื่อวานเรื่องของ ไม่ฉวยโอกาสนะ ก็คือตรงเนี้ยเหมือนกับว่า คนให้หวยมา3ตัว แล้วก็ว่าถูกแน่ๆเลขเด็ดเนี่ยตรงเนี้ยมีข่าววงในมาแล้วเนี่ยจะเอาไหม ก็คือลิงก์กับน้องหมาที่อุดให้มาฟรี อะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็ท่านก็สอนว่าให้ถอดหมุดหมายน้องหมาตรงนี้ ซึ่ง ก็ เมื่อวานนี้มันก็ ทุกทางธาตุขันธ์ธรรมดานะมันก็อีอาอีอากันนอน หลับหลับตื่นตื่นก็ตรงนี้แต่ก็ ฝึกในใจว่า มันก็ ช้อนล่างเนี่ย มันก็ไม่ประติดประต่อเหมือนกับไม่มีน้องหมาตรงนี้มันก็เป็นภาระอันหนึ่ง ใช่ ก็ เห็นความทุกข์ของธาตุขันธ์ ในส่วนตรงนี้แต่ก็ เดินปัญญาด้วยว่าโอเคมันก็เป็นธรรมชาติธรรมดา ซึ่ง ตรงเนี้ยมันมีกรรมต่อกัน ค่ะ ก็ ไม่ได้ทำธาตุขันธ์ก็ทำไปแต่ใจมันก็ไม่มีอะไร ค่ะ หลวงพ่อชี้แนะ
ก็แค่นั้นแหละต้องระวังใจ อย่าเผลอ
ไม่ไปผูก
ไม่ไปผูกอยู่กับหมาเท่านั้นเอง
ค่ะ
มันไปผูกจนสุดตัวเนี่ย มันกลับกลายไปยึดสิ่งใหม่ขึ้นมา
ใช่
ระวางต่างอื่นแทบตาย ไปยึดสิ่งใหม่เข้ามา
ค่ะ
ก็โอเค ว่า มีบุญกุศลที่จะอยู่ร่วมกันก็อยู่ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่แกจะเป็นอะไรก็ตามกรรมของแกเอาแค่นั้น แต่ ระหว่างอยู่ร่วมกันเรายังเขกหัวแกมั่งล้อเล่นแกมั่งก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
เอาแค่นั้นแต่ไม่ได้ยึดว่าแกป่วยไม่ได้ แก อึดอัดไม่ได้อะไรเงี้ยเราจะเป็นจะตายอย่างนี้มันก็ ไม่ใช่
แล้วก็มาเรื่องลูก ที่ถามว่า เอาแบบเอาอันนี้ดีเอาอันนี้ดีแล้วเราก็ให้คำตอบไปแล้วก็สงสารลูกเนาะ
สองคน
ว่าเขาคง คิดเยอะ แล้วก็กังวล โน่นนี่นั่นแล้วมันก็แบบเดี๋ยวมันจะอันตรายเดี๋ยวมันจะโน่นนี่นั่น ก็ ธรรมชาติธรรมดาที่มันจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วก็ได้แต่ส่งใจช่วยให้เขา ก็จบตรงเท่านั้น ค่ะเรื่องราวช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้
เราก็มาอยู่กับตัวเราณปัจจุบัน
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็น กรรมของสัตว์โลกแต่ละวงจรแต่ละวงจรนะ แล้วก็จะเห็นการปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เมื่อคืน สรุปอะไรไว้อันว่าจะมาคุยนี้ลืมเลยใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ออกมาอีก
ค่ะ
อ๋อพอจิตเราอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย จิตเราช้อนล่างอยู่ตลอดแล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าใจทั้งหมด ของการช้อนล่างแล้วเนี่ย เวลาเรานอนเนี่ย ดูซิเราอยู่กับมรรคได้อย่างลื่นลมไหม ระหว่างที่อยู่กับมรรคเนี่ย สังเกตดูที่ ตอนที่เรา ปิติ หัวใจเต้นลมหายใจออกตัวจิตเรามีความรู้สึกยังไง ถ้ามีความรู้สึกว่า จะต้องใช้รวบรวมกำลัง สมาธิดูวงจรนี้ มันก็เป็นแค่สมาธิ แต่ถ้าใช้จิตที่มีรอยยิ้ม ดูวงจรนี้ ไอ้ตรงนี้ละใช่
แตกต่างกัน
มันลึกลงไปอีกนิดนึง นะมันจะลึกลงไปอีกนิดแต่นี้ถ้าเราปกติ ถ้าเราไม่ได้เดินจงกรม หรือไม่ได้ทำความเพียรปล่อยให้ใจฟุ้งซ่าน มันนอนมันจะไม่ได้อารมณ์รอยยิ้ม อยู่กับมรรค มันจะต้อง ไป เอาสมาธิ ค่อยๆประคอง ไอ้ที่จิตที่ ไปฟุ้งซ่านอยู่กับโลกอ่ะ มันก็จะเข้ามาสู่อารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ มันจะต้องไปเสียเวลา อะไรประคองจิตอยู่ตรงนั้นก่อน มันก็ใช้เหมือนกับใช้กำลังสมาธิประคองเพื่อให้จิตมันนิ่ง เพราะมันต้องจิตนิ่งถึงจะเห็นการช้อน เพราะฉะนั้นถ้า เรามีภาระทางโลก ก่อนนอนตอนเย็นเนี่ยต้องหาที่เอ็กซ์ไซส์ เราเฉพาะเราเนี่ยนะ ถ้าก่อนนอนต่ำกว่า20 นาที ใจก็จะฟุ้ง แต่ถ้า เกิน20 นาทีไปแล้ว มันช้อนล่างสบาย ก็ทุกคนก็สังเกตตัวเองเอา เมื่อคืนเราก็ไต่ตองแค่นี้แล้วพอเราลงตรงนี้มันช้อนล่าง ด้วยความนิ่มนวลด้วยรอยยิ้ม ยิ้มลึกๆในจิตอะ ความกังวลอะไรไม่มีก็หลับ มันก็ปล่อยหลับของมันไปหลับตรงเนี้ย หลับสบายเช้ามาสดใส นั้นทุกคนก็คือจิต ว่าเดินปัญญาจนจิตไม่ฟุ้งซ่านแล้วต้องมาอยู่ ให้มาอยู่ตรงนี้ แล้ว ตัวจิตมันก็จะนิ่มนวลไปตลอดเวลา แต่ตอนนี้เราก็ประคองจิตเราอยู่แค่นี้ แม่ชีเข้าใจนะ ทำให้ได้ตรงนี้แล้วก็โอเคแล้ว แล้วมันก็จะเห็นเลยว่าตกลง ระหว่างกลางวันที่เราอยู่กับโลกใบนี้ ใจที่ไปฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเอาขยะทั้งนั้นเลย ก็ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามกรรมก็ปล่อยหมดแล้ว เพียงแต่ใจเราอย่าไปเปื้อน ความโลภเท่านั้นเอง ประคองใจไว้ ไม่ให้มีราคะโทสะโมหะให้มันอยู่ลื่นๆกลางๆเย็น ก็ประคองเดินจงกรมหน่อยหลับสบาย ไอ้ตอนหลับนะมันจะอยู่ใน สถานะแบบนี้
ไอ้สิ่งที่มันซ่อนลึกโดยที่เรา ไม่รู้ตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบว่าเวลาเราเรียกคนมาให้ทำความสะอาด ในบริเวณที่เรา เนี่ย พอเราก็ทำไม่ได้อย่างใจ เราจี๊ดขึ้นมาแต่ว่าไปส่วนอื่น เรากลับเฉยๆในความรู้สึกตอนนั้นนะไม่จริงมีความรู้สึกว่า เราเพราะเราถอดหมดกับตรงนี้เราถึงได้ปล่อยแต่หารู้ไหมว่า บริเวณตรงใกล้ๆเนี่ย เรามีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ คือ ไม่ใช่ว่ากลัวคนอื่นจะลื่น เราเองก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้มันก็เลยจี๊ดขึ้นมา มันซ่อนอย่างนี้เลย เราตอนแรกเราคิดว่าเราทำเพื่อคนอื่นแต่เราไม่รู้ว่า ลึกๆมันมีผลประโยชน์ซ่อนลึกๆอยู่ข้างใน
ก็ไล่ตามมัน
ละเอียด
นนท์มีอะไรไหม ปิติละ
สงสัยว่าความใจร้อนคืออะไร มาจากอะไร
คือ สังขารมันจะทำงาน มันจะไปข้างหน้า คือ ถ้าเราบอกก็ยังอยู่กับปัจจุบัน และขณะเดียวกันระหว่างที่อยู่กับปัจจุบัน ทานเราก็มี ปิติเราก็มีแต่เราไม่เอามาให้มันชโลมไว้ มันก็จะ ไอ้สังขารมันก็จะทำงานตามฟังก์ชันของมันแหละ แล้วก็ โมหะมันก็ผสมลงทันที นั่นเลยไปทำให้เกิดการใจร้อน มันสองส่วน สังขารทำงานกับโมหะด้วย แต่ถ้าเราลงปัญญาไปเลย เฮ้ยนั่นมันของอนาคต มันยังไม่ได้เสวยอารมณ์หรอก ที่เสวยจริงๆแค่ปัจจุบัน มันก็จะดึงกลับมาได้ ความใจร้อนก็จะหายไป ให้มาจับปัจจุบัน ว่า สถานการณ์นี้เรากำลังถูกหลอก ถูกหลอกด้วย การทำงานฟังก์ชันของอุปทานขันธ์ห้า ของตัวเราเองแล้ว เข้าใจ
และความเบื่อ
ก็เหมือนกันก็คือมันใจร้อนแล้วมันไม่ได้อย่างใจ แต่ถ้าเราสามารถดึงใจให้อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานอยู่กับทานได้ มันไม่มีความเบื่อ มันจะมีความลื่นเริงใจ ลองสังเกตดูเวลาเบื่อปั๊บเอ้ยเราหลุดจากปัจจุบันแน่นอน มาจับปัจจุบันก่อนแล้วเอาทานที่เรามีอยู่ใส่ มันจะแทบจะเดินผิวปากได้ ลองทำดูนะ แต่ คืออย่างเงี้ย ปรากฏการณ์อันนี้จะเกิดกับพวกที่ มีความคิดเยอะๆต้องลืมมาก่อนไอ้ความคิดคืออนาคตทั้งหมดเลย และเป็นอนาคตที่เอาประโยชน์ด้วยที่เราแฝงเอาประโยชน์ไม่ใช่เป็นทาน มีอะไรไหม
ไม่มีครับ สบายสบายครับพ่อ ครับไม่อยากไปเข็นมันมากครับ
ไม่ต้องเข็นบ่อยให้มันระเหยขึ้นมา
ไม่เข็นครับ ครับครับครับก็ไม่มีอะไรออกมา
ก็สบาย
ก็สบาย
แค่นั้น
ครับ
ไม่อยู่เฮียเดิน24,000เมื่อวานนี้ โอ้26,000โอ้โห บ้านพังเลย โดนเท่าไหร่
วันนี้เอาใหม่
เกิน 30,000
วันนี้เอาใหม่
โดน 30,000เลยเหรอ
ใช่ครับ
สาธุ โอ้โห
เรา 7,500 เอง 7,400 กว่า
จากปากมาถึงนี่แค่15,000 10 โลครับ
เนี่ยถ้าเรา วัยนี้เราทำได้อย่างนี้ก็โอเค แต่ดูว่าตอนนอนเราเมื่อยครบไหมเอาแค่ไม่เมื่อยแค่สบายสบายก็
สบาย
โอเคแล้ว
ยืดยืดก่อนนอนครับผม
เอาก็แต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน
แล้ววัยนี้
ไม่อยู่ที่ความคิดอะหัว ถ้าความคิดมันฟุ้งซ่าน
อ๋อคนนี้
ถ้าคิดมากต้องเดินขนาดนี้ ถึงจะเอาอยู่
ไม่เอาอีกเอา
ก็ผู้เฒ่าก็เอาแค่ตัดไปเอาแค่พระบาท400
เมื่อวานเราจะไปวัด
เกิน60ตั้งกติกาไว้เรียกว่าผู้เฒ่า
ไม่เอา
โย่ไม่ได้ไม่ยอม
ก็แล้วก็ตั้งไว้ว่าผู้เฒ่าได้แล้ว
ได้รับเงินแล้วไงครับ
มีช่องจอดพิเศษ
เดินแต่ละวันก็ไม่เท่ากัน เพราะวันไหนเราคิดมากก็เดิน
ต้องเดินมาก
ค่ะ
ถ้าเดินน้อยก็ไม่ได้
ก็แสดงว่า
ไม่ แล้วเราก็ต้องมาถามตัวเองคิดไปหาอะไรวะเนี่ยคิดไปหาสมมุติ ไอ้สมมุติมันก็ไม่จริง แค่นั้น
ไม่มีนะครับ
เที่ยว
ยังว่าง
เนี่ยการสอนก็มาถึงแค่นี้แหละ แล้วทุกคนก็จะมองเห็นปมของปัญหา มองเห็นวิธีการแก้ สำหรับการที่มองหาวิธีการแก้ ไปไหนไม่ถูกก็มาคุยกัน แล้วเราก็จะแนะให้การปฏิบัติมันมา ลงมาสู่ตรงนี้หมดแล้วทุกคนเอามาสู่ตรงนี้ ตัวที่แอบทำงานเงียบๆคือ เหมือนกับสปริง เล่นกลเนี่ยคืออุปทานขันธ์ห้า มันเป็นแค่ธาตุสี่อ่ะแต่มันทำงานเป็นระบบเลย
คือมันแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นถ้าไม่ได้เจริญมรรค
ใช่ ก็ มันแข็งแรงขึ้น เนื่องจาก ไอ้ตัวสัญญากับสังขารไปสร้าง power ให้มัน <laughs> สังขารยิ่งคิด ยิ่งคิดก็ยิ่งมันก็เหมือนกับที่มันสร้าง ปรากฏการณ์เคยคันอะไรไหม ยิ่งเกายิ่งมันยิ่งมันยิ่งเกา <laughs> เนี่ยมันสร้าง ปรากฏการณ์แบบนี้ สุดยอดจริงๆมัน เกาจนเป็นแผลจนอักเสบ มันเหมือนกับ ยิ่งคิดยิ่งมันยิ่งมันยิ่งคิด เนี่ยมันก็จะไปพอ เนี่ยก็สังขารทำงาน มันใช้หลักนี้หมดเลยในอุปทานขันธ์ห้า สุดยอดของธรรมชาติจริงๆแล้วจากตรงนี้ก็ทำให้มนุษย์เนี่ยติดพันอยู่ในห่วงโซ่ตัวนี้จนเข้าถึงห่วงโซ่การเวียนว่ายตายเกิดหาทางกลับไม่เป็นเลย ไปข้างหน้าอย่างเดียว ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาสอนให้ถอยหลังกลับนี่ถอยไม่เป็นหรอกพวกเรา ยิ่ง เมินไปข้างหน้ายิ่งมัน <laughs> ยิ่งมันยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บยิ่งลุย <laughs> ไปกันใหญ่ เอานะวันนี้เอาแค่นี้แหละสาธุ เดินเอา